สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเพาะเมล็ดต้นฤาษีผสมค่ะ เมล็ดที่เราซื้อมานี่นะคะ มันจะมีชื่อนะคะ เป็นพันธุ์นี้เรียกว่า Top Crown ค่ะ ในซองนี้ก็มีอยู่ประมาณ 45 เมล็ดนะคะ มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เราก็จะแกะเมล็ดออกมา ต้องค่อยๆแกะเนาะ ถ้าหล่นลงพื้นเนี่ยหายเลยนะคะ หาไม่เจอ เพราะว่าเมล็ดมันเล็กมากนะคะ แล้วก็มีไม่เยอะด้วย 45 เมล็ดเอง เมล็ดผักดอกไม้ที่นี่นะคะ ค่อนข้างจะแพงค่ะ มีไม่กี่เมล็ดเองค่ะ นี่ค่ะ ที่ออกมานี่นะคะ อันนี้เมล็ดต้นฤาษีผสมค่ะ ก็บอกว่ามี 45 เมล็ดค่ะ พอเราได้เมล็ดแล้วนะคะ เราก็จะทำการเพาะ มีข้างในติดอยู่อีก2เมล็ดค่ะ ทุกเมล็ดมีค่าค่ะ หลังจากเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเพาะในกระถางนะคะ กระถางนี้เป็นดินสำเร็จนะคะ แล้วเราผสมเพอร์ไลท์ด้วยนะคะ เพื่อช่วยการในการระบายน้ำนะคะ ก็ค่อยๆเอาเมล็ดออกมานะคะ เพาะแล้วก็กระจายไปให้ทั่วๆเมล็ดเล็กจริงๆค่ะ ใช้นิ้วมือแตะก็ได้ค่ะ มันก็จะติดนิ้วมือมานะคะ เมล็ดเล็กมากเลยเนี่ย เราจะไม่ใช้ดินกลบค่ะ ถ้าเราเอาดินกลบหนาเกินไปมันก็จะไม่งอกนะคะ เราก็จะทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราหว่านเมล็ดแล้วนะคะ เราก็พรมน้ำ เพื่อช่วยให้เมล็ดนะคะ ติดหรือสัมผัสกับดินเนาะ แล้วก็พรมน้ำแบบนี้นะคะ เพื่อช่วยให้เมล็ดงอกไวนะคะ เราจะเอากระถางเนี่ย ใส่ไปในถุงพลาสติกนะคะ อันนี้ก็เป็นถุงพลาสติกหูหิ้วธรรมดานี่แหละค่ะ ถุงนี้มันจะช่วยเก็บความชื้นนะคะ เก็บอุณหภูมิ แล้วมันก็จะช่วยให้เมล็ดฤาษีผสมของเราเนี่ยงอกไวค่ะ หลังจาก 6 วันค่ะ เมล็ดต้นฤาษีผสมงอกแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็เอาถุงพลาสติกออกค่ะ สำหรับกระถางนี้นะคะ ก็วางไว้ในที่มีแสงสว่างค่ะ แต่อย่าเพิ่งวางไว้ในที่แดดจัดนะคะ เพราะว่ากล้ามันยังอ่อนอยู่ ไม่อย่างนั้นกล้านี้อาจจะตายได้ค่ะ ตอนนี้ต้นฤาษีผสมของเรามีอายุได้ 15 วันค่ะ ตอนนี้กล้าฤาษีผสมเรามีอายุได้ 1 เดือนค่ะ เริ่มเห็นสีสันของใบแล้วค่ะ พอกล้าฤาษีผสมของเราโตค่ะเพื่อนๆ เราก็สามารถแยกกล้ามาปลูกในถาดหลุมต่างหากแบบที่เห็นนี้นะคะ หรือในกระถางต่างหากก็ได้นะคะ ในการเอากล้าออกมาเราใช้ปากกาเก่าๆอันนี้นะคะ จะดันรากขึ้นมานะคะ อีกมือหนึ่งนี้ถือใบค่ะ แล้วก็ใช้ปากกาดันรากนะคะ อีกมือหนึ่งก็ดึงใบขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ เป็นกล้าฤาษีผสมของเราที่ได้นะคะ ต้นอื่นก็ทำเหมือนกันกับเพื่อนๆ ค่อยๆทำค่ะ ในการปลูกก็ไม่ยากค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นถาดหลุมนะคะ เราได้ใส่ดินสำเร็จผสมเพอร์ไลท์แล้วนะคะ แล้วก็เอาปากกาเนี่ยแหละค่ะ ทำเป็นหลุมนะคะ เสร็จแล้วก็เอากล้าของฤาษีผสมใส่ลงไปนะคะ ใช้ปากกาดันรากเข้าไปนิดหน่อยก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาดินกลบ กดดินรอบๆเบาๆค่ะ แล้วก็ทำหลุมใหญ่พอนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอา กล้าฤาษีผสมใส่ลงไปเนาะ เอาดินกลบ แล้วก็กดดินรอบๆเบาๆ เสร็จแล้วก็รดน้ำด้วยค่ะ แล้วก็รดตรงโคนต้นนะคะ อย่ารดตรงใบค่ะ12 วันแล้วค่ะเพื่อนๆที่เราได้แยกกล้าต้นฤาษีผสมมาไว้ในถาดหลุมนี้นะคะ ตอนนี้กล้าเราก็เจริญเติบโตดีค่ะ ใบก็มีสีสันที่สวยงามค่ะ พามาอัปเดตกล้าฤาษีผสมค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 21 เมษายน 2563 ค่ะ นี่ค่ะเป็นกล้าฤาษีผสมเนาะที่เราได้เพาะจากเมล็ดค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีสีสันที่สวยงามค่ะเพื่อนๆ มีหลายแบบนะคะ แล้วก็มีหลายสีด้วยค่ะ พอกล้าฤาษีผสมของเราโตได้เท่านี้นะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปเนี่ย อันนี้สำคัญนะคะ พามาดูยอดข้างบนสุดนะคะเพื่อนๆ เราจะเด็ดยอดข้างบนสุดออกนะคะ ยอดนี้นะคะ เราจะเด็ดออกนะคะ เพื่อช่วยให้ต้นฤาษีผสมของเราเนี่ยมีพุ่มที่สวยงาม แล้วก็เด็ดออกแบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็ ตรงใบนะคะ มันก็จะแตกยอดใหม่ออกมานะคะเพื่อนๆ ตาม ใบเหล่านี้นะคะ มันก็จะมียอดใหม่ออกมา ทำให้ต้นฤาษีผสมเนี่ยเขามีพุ่มสวยนะคะ แล้วก็ทำให้มีใบเยอะด้วยนะคะ เราก็ทำทุกต้นเลยค่ะเพื่อนๆ ยกข้างบนแล้วก็เด็ดออก แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ วันนี้ลมแรงค่ะเพื่อนๆ <laughs> ลมแรงมากเลย แล้วก็เด็ดออกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 25 พฤษภาคมค่ะ อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นค่ะ เราก็จะเอาต้นฤาษีผสมของเรานะคะ มาปลูกในกระถางค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเป็นกล้าต้นฤาษีผสมของเราเนาะที่เราได้ปลูกในถาดหลุมค่ะ ตอนนี้กล้าของเขาก็โตขึ้นเยอะเลยนะคะ ใบก็มีสีสัน หลายสีเลยนะคะ แตกต่างกันไปเนาะ เราก็จะเอามาปลูกในกระถางที่เราเตรียมไว้แล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็เอากล้าออกมา 2-3 กล้าแล้วเนาะ ดูระบบรากค่ะ ระบบรากดีมากเลยนะคะ รากเยอะเลยนะคะ ลำต้นก็แข็งแรงค่ะ ใบเขาก็มีสีสันแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาปลูกในกระถางนี่ค่ะ แล้วก็ปลูกแบบง่ายๆเลยเนาะ เราได้เตรียมดินแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะเอาปลูกในกระถางนี้เนาะ เราก็ขุดหลุมค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เอากล้าและสีผสมปลูกลงไปค่ะ แล้วก็เอาดินกลบนะคะ แล้วก็กดดินรอบต้นเบาๆค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ กระถางนี้เราปลูกสัก3ต้นค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมรดน้ำด้วยค่ะ เราก็รดตรงโคนต้นค่ะ อย่ารดตรงใบค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ การดูแลก็ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เราก็คอยรดน้ำนะคะ เวลาดินแห้งค่ะ สำหรับกระถางนี้เราก็ทำเหมือนกันค่ะ หลังจากปลูกแล้วเราก็รดน้ำด้วยค่ะ ก็รดให้ชุ่มเลยนะคะ หลังจาก1อาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ ต้นฤาษีผสมของเราก็เจริญเติบโตดีค่ะ ในวันที่ 17 มิถุนายน ตอนนี้ต้นฤาษีผสมของเราก็มีสีสันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เราได้ปลูกเพิ่มขึ้นค่ะ อีก2กระถางเนาะ ด้านซ้ายมือนะคะ ที่เห็น ตรงนั้นนะคะ เราปลูกเพิ่มอีก2กระถางค่ะ สีสันเขาก็ดีขึ้นค่ะ มีสีสันที่เข้มข้นขึ้นนะคะ อย่างกระถางนี้ก็เหมือนกันค่ะ สองกระถางนี่เป็นกระถางใหม่ค่ะ เขาก็เริ่มเจริญเติบโตค่ะ ตอนนี้เราก็หมั่นรดน้ำค่ะ ให้เขาชุ่มอยู่เสมอค่ะ พอถึงวันที่ 9 กรกฎาคมค่ะ ตอนนี้ต้นฤาษีผสมของเราเนี่ยก็โตขึ้นเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยเนาะ เขาก็เริ่มมีสีสันที่สวยงามนะคะ ถ้าเรามาดูใกล้ๆอย่างต้นฤาษีผสมต้นนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยมีดอกออกมานะคะ การดูแลต้นฤาษีผสมเนี่ยถ้ามีดอกออกมาแบบนี้นะคะ เราจะเด็ดดอกออกนะคะ ถ้าเราไม่เด็ดดอกออกเนี่ยพลังงานต่างๆเนี่ยก็จะนำไปผลิตเมล็ดนะคะ มันก็มีผลทำให้ใบไม่สวยงามนะคะ ต้นจะโทรมนะคะ อย่างนั้นถ้าเราเห็นดอกเนี่ย แล้วก็เด็ดทิ้งค่ะ เขาก็จะให้ใบที่สวยงามอยู่เป็นเวลานานเลยค่ะ แล้วก็คอยเด็ดทิ้งนะคะ มีดอกตูมออกมาอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็ดอกโตเลยนะคะ แล้วก็เด็ดทิ้งค่ะ ดอกนี้นี่โตเลย เด็ดทิ้งเลยนะคะ เราก็คอยดูเนาะแล้วก็ทำเป็นประจำค่ะ เห็นไหมคะได้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวที่เหลือเราก็จะทำต่อไปค่ะ วันนี้วันที่ 18 กรกฎาคมค่ะ ก็เป็นเวลา 9 วันเนาะที่เราได้อัปเดตครั้งสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็จะมาอัปเดตก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ ฤาษีผสมเนี่ยนะคะ จะปลูกในครึ่งร่มครึ่งแดดก็ได้นะคะ หรือว่าจะปลูกในแดดก็ได้นะคะ อย่างที่เห็นนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยร่มนะคะ บางทีเขาก็มีแดดออกมาเนาะ ถ้าเราปลูกในร่มเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าใบมันไม่ค่อยมีสีสวยเท่าไหร่นะคะ ถ้าโดนแดดบ้างเนี่ยใบเขาก็จะมีสีสันที่สวยงามเนาะ สีเขาก็จะสดใสเหมือนที่เห็นนี้นะคะ อย่างกับสีเขียวอะไรเงี้ยก็ เขียวใบตองอ่อนนะคะ สีสันก็สวยงามดีนะคะ การขยายพันธุ์ต้นฤาษีผสมนี่นะคะ นอกจากจะใช้เมล็ดแบบที่เราทำนี้แล้วนะคะ คุณก็สามารถทำอีกวิธีหนึ่งนะคะ เป็นการปักชำกิ่งนะคะ การปักชำกิ่งก็ง่ายๆเนาะ เราก็เอากิ่งนะคะ มาชำในน้ำนะคะ ก็จะออกรากง่ายๆ ภายใน 2-3 อาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ เพื่อนๆก็หาขวดแก้วแบบนี้ก็ได้นะคะ ใส่น้ำเนาะ ตอนนี้เราก็มาตัดกิ่งฤาษีผสมค่ะ เราก็เลือกกิ่งที่ไม่อ่อนหรือไม่แก่จนเกินไปค่ะ อย่างเราตัดกิ่งนี้มานะคะ ตัดแต่งใบสักหน่อยเพื่อลดการคายน้ำนะคะ แล้วก็ ตัดออกนิดหน่อยก็ได้ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอากิ่งนี่แหละค่ะ มาแช่ในน้ำนะคะ ส่วนที่แช่ในน้ำนี่อย่าให้มีใบนะคะ แล้วก็แช่ไปแบบนี้นะคะ ประมาณ 2-3 อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะออกรากค่ะ ก็เป็นการขยายพันธุ์แล้วก็จะได้ต้นฤาษีผสมฟรีๆค่ะ